สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน BBT กระบะพึกษ์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำรถรุ่นใหม่ของเรา BBT 002 นั่นเองนะครับ เดี๋ยว เรามาชมสเปคกันก่อนเลยครับ นี่ครับ แนะนำให้ลูกค้าฟังหน่อยครับ มีอะไรบ้าง
ครับ คันนี้แบตเตอรี่นะครับ72 โวลต์ 20 แอมป์นะครับมอเตอร์ 1,200 วัตต์นะครับชาร์จเพียงแค่ 4-6 ชั่วโมงก็สามารถขับได้100 กิโลนะครับ
100 กิโลเลยเหรอ โอ้สุดยอดจริงๆ
ครับผม จอก็นะครับมาดูนะครับลูกค้าจอนะครับ จอ LED นะครับ
จอ LED
ครับไฟหน้าไฟหลังก็ LED นะครับกุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับสามารถขับได้โดยไม่ต้องเสียบกุญแจนะครับ บิดได้เลยนะครับ
อ๋อตัวนี้กุญแจเป็น keyless ด้วยนะครับ ตัวนี้จะได้กุญแจเป็น keyless ด้วยนะทุกคนกุญแจ keyless แจ๋วมาก
ครับเบาะนิ่มๆนะครับนั่งสบายนะครับที่ใส่ของก็ใหญ่กว้างนะครับ
ตรงนี้ผมเห็นเป็นดิสเบรกด้วยนะใช่ไหมทุกคนเนี่ยมีดิสเบรกหน้าหลังเลยและอย่างนะยางเรเดียนนะครับไม่มียางในนะตัวนี้
ครับ
ทำมาค่อนข้างดีโช้ค นิ่มสบาย ตกไปกระแทก body ทำมาค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้ ที่โชว์อยู่นี่คือสีกรมท่านะครับเป็นสีน้ำเงินนะตัวนี้จะมีอยู่5สีด้วยกันนะครับมีสีขาวสีม่วงแล้วมีสีเทาชมพูนะครับแล้วก็มีสีบรอนซ์เงินสวยมากแต่ตัวเนี้ย นะครับ5สีด้วยกันเลยให้เลือกนะ โดยรวมนะครับสเปคแล้วก็ตัวรถเนี่ย ผมว่าค่อนข้างดีนะ
ครับ
สวยด้วยแล้วก็ตัว rack ท้ายเนี่ยตัว
แนะนำลูกค้าเลยนะครับ
rack ท้ายเราสามารถถอดแล้วแต่งได้นะครับทุกคน กำลังรถก็มอเตอร์ 1,200 วัตต์นะ
ใช่ครับใช่ครับ
มอเตอร์ 1,200 วัตต์เนี่ยขับได้ประมาณ70เลยไหม
ครับ 70-80 กิโลต่อชั่วโมงนะครับ
ค่อนข้างดีครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะ ตัวนี้ไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์ตัวนี้ชาร์จเท่าไหร่ ชาร์จ 4-6 ชั่วโมงวิ่งได้ 100 โล
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมว่าประหยัดมากเลยนะเพราะว่า
ครับอัตราสิ้นเปลืองนะครับชาร์จต่อครั้งเพียงแค่7 บาทนั่นเองครับ
7 บาทเองครับ
ครับ
ประหยัดมาก
สามารถขับได้100 กิโลนะครับ
นี้นะครับสามารถเข้ามารับชมได้ที่หน้าร้านได้นะครับหน้าร้านของเราอยู่ที่ถนนกระลอพึ่งนะเลยเมโทรพาร์คมาประมาณกิโลหนึ่งนะประมาณ1 กิโลหน้าร้านของเราอยู่ติดถนนใหญ่เลยติดถนนกระลอพึ่งนะครับสามารถ
ใช่ครับใช่ครับ
เข้ามาชมที่หน้าร้านได้หรือไม่ก็ โทรเข้ามาสอบถามในคลิปได้เลยนะครับเนี่ยตามที่ขึ้นไว้นะ ก็ add ไลน์หรือว่าทักมาในเพจเราได้นะครับ โอเควันนี้ ฝากไว้ด้วย BBT 002 นะครับตัวนี้สวยมากมี5สีเลือกนะครับเข้ามาชมที่ร้านเราได้วันนี้เราต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม